เตรียมปากอยู่เนี่ย ก็ไปลักใส่ซ้ำดอกกันที่ไปใส่น้ำหมอก็จักว่าเขาเสียวแขวหยังใส่ให้ คันเขาเอาแขวงัวแขวควายก็พอสิได้กินหญ้ากินโยงแน่ คันได้แขวหมามาใส่มันเป็นจังไดท้องสิบ่ห้องเอิกเอิกอยากกินแตะขี้ที่แม่นหยังล่ะ บ่มักสาวเฒ่า อ้ายคือบ่มักจักเทียสาวเฒ่า เอาบัดสิลงจังเจียวให้เด้อสาวเฒ่าเด้อ บัดนี้ลำสักก่อน เอาขอลำหมดใส่แล้วว่างันงบ โอ้ ถ้าวางใบบอนนี้ละแพงไว้เฮ็ดอีหยัง ผู้ฟังเอ๋ยแต่เวลาที่ตั้งฟอนไปแน่ก็ยังตีขันฟอนไหลกะว่าหิจังเม่นคือเรื่องดินบ่มีสินกันฟอนไปเฮมาเอ้ยกะล้นลวกฟอนซาซากะว่าเงินไปเอาทา ทาบ่หัน นี่ละแม่เพิ่นว่าใจคนนั้นมีรอยเหลี่ยมพันหลูบตั้งรอยหักพันทบบ่ยินต้องข้องได้พุทธองค์จังสอนไว้ว่าจิตใจบ่ถึงฟังว่านานาจิตตังกะบ่สุดบ่สิ้นใจนั้นปันแก่เหตุฉะนั้นจึงได้เป็นเหตุวิทังขาทำการหยังก็สงสัยบ่รับรองแนวนั้นลำกันไปตามสันดอกคู่บาสอนสั่งถ้าคอยฟังเด้อพี่น้อง เอ้ยตอนเช้า ที่แม่นไผ ผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอ โอ้ย โอ้ย นา นี่ละลักษณะการล่ำเพิ่นมาจังสีดอกแม่อุ้ยคันสมัยสมือนี่กันจีล่ำก่อนเก่ากัดไหลเด้อลุงอันเดี๋ยวนี้คนหูสูงเพิ่นเปิดเพิ่นในใช่ล่ำขึ้นกะว่าแจ่มไปลายฟ้าห้องผลลิ้นถ้าพระเจ้าก็ได้กินเขากับยังหนอมาสังโฆสังลพปันเทวันดายิ่งล่ำขึ้นกับหนูนี่น่ากินเขากับเจวบ่ท่านดุนกะที่พรแนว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 เตียสารวันนักบายกับเลี้ยงเจงเลี้ยงเจงบ่ท่านโดนกับว่าคอยนี่เก่งลำได้หลายแนวสอนนอดจิกหอดแก้วจำเขามาเบามีแต่ก่อนเก่าเก่าแต่ขังพันตารักนังมโนลาหอไปแวนแบนอันบ่ท่านโดนพระเป็นนั่งแตงอ่อนให้หากุมพี่ทางเมียงสาวัตถีแม่นพญาพมทัดออกจนข้อสิปัดแงกใส่แหกกว่าบลำเบือนหาตัวเราไหลจนยังอันบ่ท่านโดนพระเตียงเลี้ยงเตียงเลี้ยงเตียเลี้ยงเตียงผัดหาเลี้ยงว่าเลี้ยงไปลงขุมลงสางน้อยกะไหลงัวตังไปข่าเมืองไทยก่อนจะเข้าสมัยครั้งศึกสามบวชเลยว่าคิดว่าโลกเขาเก่าหอดใสอันเท่าสินไส้กะจนหนีไปเกิดเท่าสีทนกะจนหนีไปเกิดไปหอดนั่นนี่กะจนหนีตะเลิดไปหอดสวรรค์ขันนางมานี่จันกะไปเปลี่ยนพัดเนอร์แม่นางอ้วกะไปปลูกบักเบอร์แข้งแม่ขูรูเท่ากะดำกะเป็นพ่อข้าหมูอยู่ท่าตลาดกาละเกียรตินี้ไปอยู่โคราชแล้วหา6 ปีละบานางดุนนี้กับนางแตงอ่อนคอยไปเห็นนอดก่อนเราอยู่เราเศร้าขันนางมโนลาก็ได้หนีไปเอากับแขกไขผ้าคอยไปเห็นนอดหญ้าเราผลลามแม่ไปเรานางไข่เพหัวเตอหัวเตือน บ่เห็นว่าเราเซินวี่ปีกวี่หางบ่เห็นไหนเห็นข้างขอปีกน้ำยาเลยสิบ่ได้ว่าน้ำเขาพ่อแห้งหือจะล่ำเลี้ยงเท้าผาแดงไปคุ้มสีนั่งวัวเท้าผู้รู้เตะหัวเสียอกเสียใจไปจ้างเท้าสินใจมาคมนางไอผาแดงแบกมีดไล่ประฟันใจบักเอวเท้าสีทนปัดไปเอาเมียแก้วตอนออกไปลบมาโนล่านางนบให้มันถือปืนตายจังแม่นเจียดเอาไหลบักสีทนเจ้าสู้จังออกพาไปอยู่กับกำกาดำตอนนั้นนางรุ่นคำมาลงไปกรุงเทพเท่ากาดำจะแม่นสานุกเนบกลับมานอนรับอรุณนี้ครับมาเตะถวยเตะบ่วงอันเครียดว่ากาดำลวงไปลักเล่นเมียเขาโทรศัพท์ไปเอาสีทนโดยด่วน ฮัลโหล ฮัลโหล โทรหาสีทน นั่งมโนรา เท้าสีทนคือบ่รับสายวะ สงสัยเท้าสีทนแบตเบิด ฮัลโหลโอ้สีทนนี่บ่รับสายเท้าสีทนนี่กะวันเขียดให้กาดำเขียดว่ามันมาทำไข่ตาไข่หนาเมียของโตก็มาสั่งเป็นบ้าไปอยู่น้ำมันเลยเกิดขาฟันกันขึ้นอย่างใหญ่นางวัวกับนางไอเข้าข้างนางรุ่นอันเท้าสีทนนี่ประสูนกาดำเป็นเหตุไปส่วนเอาเท้ากาละเกตกับเท้าผาแดงไปลุมขาลุมแทงกาดำเท้ากำคันเท้ากาดำนี่ก็ถือเขาย้ำเต้นเขาสวนม่อนเห็นมานี่จันนอนตีนจินบอฮีก็เลยกุยขึ้นจีเอาสำสายยำเพชรไรกาตามกาดำเล่าอาอันเท่าสินไส้เท่าก็ได้หมนป้ามาพอดีนี่แม่นั่งมานี่เมียกาไหลเกียรเป็นจังไหนสามานอนเอเปียดอยู่กับกำกาดำไม่ก็ขอสีรับแน่เด้อบักเจียว อ่ะ ยกที่สองเอาไว้ซ้ำนี่สักกันเนาะ ต่อไปหันกะให้หมอลำผู้ยิ่งจังคอยเว้าตากันต่อไปแต่ว่าก่อนสิลงให้การบ้านจักน้อยได้ล่ะเด้อ สงบ สิให้การบ้านจักน้อย ไปจังไดมาจังได อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีอยู่คือเก่าบ่ อ้วนต้วนสมบูรณ์อิ่มหมีพี่มั่นอยู่คือเก่านั่นล่ะเนาะ อยู่ดีมีแห้งบ่เว้าสู่พ่อสู่แม่เฮาฟังเด้อ ข่อยก็สิเว้าให้สู่เพิ่นฟังคือกันล่ะแต่ว่าบัดรุ่นก็จังสิเว้าให้เจ้าเป็นผู้เว้าก่อนบ้านอยู่โอนอนอยู่ไสบัดนี้เอานิทานเรื่องที่สองบัดเนี่ย นิทานเรื่องสองเอานิทานลักสามเสาระวังเท่ากาลเกตกับนางมณีจันทร์ เท่ากาลเกตนี่ไปลักนอนน้ำลูกสาวยักษ์คือนางมณีจันทร์เบิดเมี่ยงนั่นมีคนผู้เดียวตั้งแต่นางมณีจันทร์มู่นั่นเป็นยักษ์เบิด สิเบิ่งดีที่นอกเกิดขึ้นมาคันผู้มันบ่เป็นคนก็สิแขวก็เสือกกระสัก คันพี่คนผู้เดียวคือนางมณีจันทร์บาดนี้ยักษ์ก็เลยห่างย่นใส่หน้าต่างตายทั้งมาทั้งคน หนังเลียงนี่คือพระเอกตายเลียงเล่าสิเป็นไปจังไดไปยาวบาดเฮา เอาอันนี้พ่อเขาเลยพ่อเขาแล้วเดินลงคำเกตาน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 าละเจ็ดปักจะไปต้องมาครับอันนี้เด็ดปีลีคำปาดงเขบเนมนางป่าวมผู้บูดันประมาณได้7 ปีมอนปานอนนั่นแหละไปนำผู้นำผานอนนั่นแล้วนั่นละสาลาหอมไม่ ไม่ปะตั้งตนปานาเขานี่นานี่นามาหยาดแนวจีนปิ่นสลอนในไฟเหลือกลิงบอลอันเดือที่เป็นหอมไม่อำมากะใจได้สองดูบอนหินแตกแม่นผู้ยู ผู้ยูแหลกแบ่งสองทางพอผู้หอกะแม่นผู้ห่างผู้ห่างผู้ห่างคงกลางหาตนกะกระดุนหินนะประตดใจด้านดุงเลยเริ่มแห่กะบ่พบหอนนาหอนนาปะนังน้องหญิงขวดนางผู้นี้เรียกว่ามานี้จันมาสมสวดมวนดีอันหนาวอันหนาว อันหนาวใช้นั่นเด้อก็มองเห็นแล้วเห็นแล้วมานี้จันคนซาพ่อประทีปยมป่า ยมปาลามาพี่พ่อปันเท่ากับดันตาต่อพระชีนี่ละนอเขาว่ามานั่นนี่จันผู้งามปานเทพเนมตุนหนาปะข้อข้างคิวของอยู่ของนางแล้วก็เปลี่ยนลองกองเดินต้องกระบานเต็มแจงเอาเว้าแล้วเย่เมือบยิ้มในสวงเว้าแล้วเย่เมือบยิ้มในสวงพอนั่นเด้ออยากควงเอาจะไปเล่นเอามาสอดเฮ็ดจังไหนเสียร้อนน้ำหนาบ้านนี้ต้องบ่เตือนเตือนมันเศร้าเตือนมันตาละวันหนาพี่มาพระพี่มาพระพี่มาเหตุจอบแนวใดตาพันนั้นแล้วก็ไข่ลุงลับลุงลับยำลงไปไม่สาตุนเด้อให้อินทาไทยท่านแต่ไปลงมาหนิมลำซุ้มเสนาเด็กแม่นไงหน่อยหันไงนาละมาหุ่มแหนแขนพวกพ้องเลยซองเห็นว่าปรารถนาแม่นเอานางหวมยังไปซ้อนบังสิไปเด็กแม่นนอนรวมนอนรวมนอนรวมใช้สวนดมกินนางกินแล้วก็ครับต่อบ้านหมอคนเก่าขึ้นกาลเจตนี่ก็จังได้ขึ้นเก่าความยังหักผู้ฟังเอ้ยโอ้ย นาง เอาอันนี้กาลเกียรตินี่ก็จังได้ขึ้นเขาห่วมเคียงหักลักเอากันสองคนดอกพอนางบ่มีหูทั้งเที่ยวดูเที่ยวเว้ากะยาเอ้ยเลี้ยงลาพอของนางกะจังรู้เหตุคอดอกเห็นมองเงียนงำเขาเก่าย้อนห่างไอ้ขวางทางนอตันปอง โอ้ย นอเขาถึงมองบ้านใดมันถึงมอง ดอกของตาย ตอนนั้นตาบันไข่รับเหลี่ยมมาสิงขอนสิมานอนน้ำนาง ดอกดังเดิมคือเขาเว้ากับผ้าขี้มาดอกไว้ไว้เรียบเพียงเข่งบักเขียนแล้วเจ้าดอกเสาเขาสู่เมืองเท้ากะบอลูเลี้ยงว่าเขาแต่งย้อนกันเลี้ยวพลันนั้นลุกที่ดวนไปมีซาสิเข้าไปหาน้องมันต่ำย้อนทั้งคู่อยู่ทั้งทวนตลอดพื้นนอกเย็นลมพองซีเท้ากะเซ ส่วนลมสูมแต่กายอาคอง อยู่มองประตูเอื้อนมอมน้องให้มองอายแน่มานี่หรือนางมีผัวซ้อนดอกซ้อนส้มดมกินแล้วบ่ ได้ยินบ่ผัวน้องเอื้อนนางน้อย สั่งบ่ขาน นี่ล่ะน้อแม่เอ้ยเนียวเว้าสู่ตั้งบ้านกะสมเปิดตินตีกะบ่คือเสน่หาห่วมใส่ข้าตนถึงข้าวจูนนางบ่มาดูหน้า ถึงได้เป็นพันยา ดอกมาแล้วครั้งหนึ่งก็ดีทอนบ่ทอนคืองาเขาดีมาเขาห่วมเกยเงยหน้าไปหาน้องมานี่ท้องเจ้าขาพี่สั่งมาทำบัวบี ดอกสั่งอาย เลี้ยงอีหยัง เครียดไปอย่างจังบ่เบาเศร้ากันสามานี่น้องกะบ่ว่าเดี๋ยวเบิ่งดู เดี๋ยวเบิ่งพระพี่มากะเดียดินดอกเขาไตยังแต่พระพี่อายอยากขอพบประสบดู มานี่เอ้ย มานี่เอ้ยบ่อีดูกะตามใจแต่ใช่สิขอร้องชาตินี้เป็นผัวน้องมานี่ท้องมาครั้งหนึ่งย้ำไอตายยาวศพขับไอไปเผาทิมจุดไฟให้เจ้าเอาลงน้ำสะเพท้องลอยลงจำได้บ่ จำได้บ่อีน้องผัวขอร้องน้องอย่างเดียว มานี่จัน ยามอายตายจะเอาศพขับอายไปเผาทิมจุดไฟเด้อให้เจ้าลงน้ำสะแพท่องลอยหลงจำได้บ่ละน้องผัวขอร้องน้องอย่างเดียวอันเขียวเอ้ย เขียวใบกล้วยเขียวเอ้ยเขียวใบกล้วยดกวังซาตาสวยผัวสิมวยคักแน่ให้เอาแพ้ลองน้ำดอกเด้อน้อง ตายาเผา ชาตินี้เป็นผัวเจ้าให้คิดว่าเป็นความฝันบุเพตันหนทางระหว่างนางกับพี่โอกาสดีเวทีคำจังมาเจอกันชาติใหม่ชาตินี้พี่ขอไหล ลาลาจากนรกกวง โอ้ยเมียอาย ที่สังลาง ที่สังลาง โอ้ยนัว โอ้ย น้ำ รักข้างเดียวรักข้างเดียวรักเขาข้างเดียว เอาตำรา
Check
นอน
check 1 2.
เดียว เราพูดเข้าหูเขาลำคาญเคยพูดหวานแต่หางเสียงน้อยลง โอ้ปวดใจแท้เขาไม่แคร์เราทำไมจึงลง อย่านั่งเอาข้างแตะหัวเขาเจ็บปวดแท้เราพบรักขี้โกง เจ้าต้องลงหงท้องร้อยฟังเจ้าต้องลงหงท้องร้อยฟังสังแหงกระดองกันดอกปะนอน้องผู้งามตั้งแต่น้ำกันแกงยังบวกพระโสดาดอกผู้เดียวนั้นเธอหลงรักเธอหลงละเมอเผลอลำพัน หลงรอวันว่าสวรรค์นั้นคงประทาน ครั้งเดียวนี้ก็ไม่มีความรักหวานหักอกเหมือนปีนต้นตาลสร้างสวรรค์วิมานลมลม โอ้รักเข้าข้างเดียว เดียวนั่นคือความขม ความหวานนั้นเพียงใด อมคิดลมลมแรงแรงคนเดียวไฟเขียวกับบะบี้ทางเจ ไฟเขียวกับบะบี้ทางเจ ไฟแดงเปิดไฟทางผ่านวิมานหัวใจสั่งไว้ วิมานแตกสลายแก้มไปไล่แก้มเจ้าไปไล่แก้มไปไล่แก้มเจ้าไปไล่เป็นตาในรักเขาข้างเดียวคำขึ้นเที่ยวมาอ่อยมาเว้าเห็นเขาบ่เอาจังนอนกลุ่มนี้ เอาฮันนี่มานี่เอ้ยมานี่จันมานี่เอ้ยพิจิลาเด้อน้องลาเด้อหน้าไปลาไปสากอนคุณของใจกับกัดได้สอนนั้นได้สาบาลาหลอนทางนี้ในชาตินี้ถือว่ามีกับลานั่นเดินเดินเดินนั่นเดินเดินเดินก็ถือท่องคำห่างกันบัดนี้กันบุญมีและก็แม่นชาตินานจากหน้าจะมาเจอกันไม่ชาตินี่เด้อก็บอกขัดได้ อันใดไปเขาห่างเชียงยน ทนทนทน ทนทนทนพี่ต้องทนทุกทนเหลือใจปากท่าเสียที ชีวิตมันมวยมันไป จะปวดปวดเล้าภายในใจจึงใจมาห่วงพ่อแม่ตน พ่อแม่จ๋า พ่อแม่จ๋าที่ว่าลูกคนละหน ความรักพาตามืดมนให้มองมนห่วงบ้านคือนอนตื่นตอนเช้า ตื่นตอนเช้าพ่อแม่เจ้าคงคอยหา ดับชีวาใครจะบอกเป็นลางสังหรณ์รู้ข่าวข่าวรู้ข่าวข่าวพ่อแม่เจ้าคงอาวรณ์ใจจะขาดร้อนเรียกวันว่าละแม่มานี่จันอดต้องกันการฟันใจอดต้องกันการฟันเงินใจเจ้าอยู่ใส่เด้อละแม่น้องลานน้องลานน้องลาบะเด้น้องพี่เอ้ยลูกตอนจะสห่วงน้ำหมอนยานั่นเดยามัวอาพรเทพดาจะยืยทำเหมือนเจยหรือจะเป็นคนขาสั่งยังนอกันจังในห่างเฮาเฉยเรื่องแล้วบะของอายพี่เอ้ยอึ้งเอ้ยอึ้งเอ้ยอึ้งเอ้ยบ่เคยที่บ่หันนั่นบ่ว่านางน้องเป็นใจน้อยนั่นน่ะบัดนี้นาดมาหาทั้งน้ำตาเด็กกะแม่นไล่เล่นเราล้มผัวเจียวเจียวเจ้าให้มาดีเอ้ยฟังพี่พี่เป็นพี่เด้อแม่นจากน้องจากหน้าพนางหาพี่เอ้ยขันเจ้าเพื่อขาดคู่มาหาขันเจ้าเพื่อขาดคู่มา เจ้าเอาแม่นผัวเด้อผัวสาผัวเด้อผัวสาผัวจะได้จะวางใหญ่น้ำใบแนวคนไตกับบ่มีขึ้นได้เจ้านั่นแล้วจ้ามัวเสียใจบนได้จังมาละบุญมีจัดแต่ละเมียป้าบอนมาเสียได้ไม่อยากจากเสียได้ไม่อยากจากต้องจำพาจากกันนี้ป่าไม่ป่านีป่าไม่ป่านีห่วงแฟนพี่รักกันน้องลงคานคนเสียเมียครั้งอดีตเก็บมาคิดให้ทรมานเก็บไว้ให้สมสารทรมานอยู่ในดวงแดนางไอ้ร้องนี่ก็จริงอย่าต้องลงน้ำลอยลองเจ้านั่นแล้วก็จะเผาเถิดก็ให้เสียคำลำลุงเลวลำลุงแหล่ไปเจน เด้อลำต่อเจ้าที่ยกเกิดก็มานี่นอกจากได้ ตราบใดฟ้ายังเป็นสีขามดี ตราบใดดินยังไม่ไหวไม่จม ในร่างกายมีดินน้ำไฟลมพระยายมไม่มาลาวิญญาณ ตราบใดน้องยังมีความรู้สึก สัมผัสนึกรู้ในสิ่งขมหวาน ในโลกนี้สิ่งที่ต้องการ รอรักหวานคนเดียวคือ เธอ เจอกันแล้วมาตกลงกันที่เป็นมันบอกไว้ขอเดินนั่งนี่จงไม่ด้วย ไม่ด้วยประไทยนี่มักลายไอ้มักน้องมักบ่จีลังอย่าหวังซะเลยสร้างตามทั้งเจ้าคือความเศร้ากับที่เอาคนเดียวบ่ได้ให้ผู้อื่นที่นอนจะอื่นทอนกันบ้านไหน หากแม้นไม่ได้เป็นคู่ชีวาหญิงได้ในลาสุภาที่สวยวิไลไม่กล้ารัก ไม่กล้าปักใจ มีใจเดียวมอบให้ได้ตัวชั่วตำบล หากดินกบหน้าฟ้าดินสลายวันนั้นอาจเปลี่ยนใจได้ เมื่อใจไม่มีตัวตนจะแต่งกับใครแต่งไปแต่หน้าหน้ามนแต่พี่รักน้องเหลือล้นรักจนฟ้าดินมาลาย เฝ้าทั้งอายที่ไก่เป็นเขาเฝ้าทั้งอายที่ไก่เป็นเขาเว้าสู้ผู้แม่นเป็นแฟนเพื่อนบุญของเงินล้นเพิ่นจองในลูกหนึ่งทางไอ้ก็จะคล้องได้ลูกสองทางไอ้สิทาได้สีหาแต่ป้าพ่อมายังมักเจ้าคือเก่าป้าป้าเลยหัดจะบักเขาเอาผู้ใด เสียใจรักจริงนางว่าเสียใจรักจริงนางว่ารักจบฟ้าและดินมาลายอย่าได้คิดแกล้งไม่แกล้งไม่แหนงไม่นายยังมีลมอยู่ในกายไม่ตายไม่ขอลืมเธอฝนตกก็ยังมีวันเย็นบ่บางฟ้ากัดยังฟังบ่จังแต่ใจความมักเจ้า เมาเรากะบ่ปานยังต้องการรักจริงจังแน่นต้องการไปรักจริงจังแน่นจนตายเป็นแดนบ่ลืมน้อง เอาติดต่อมักสาวเท่า ตามคำขอของน้องสาวใหญ่ บ่แม่นน้องสาวหลาเด้น้องสาวใหญ่ เหลือใจแค้นหาแฟนกับบ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มสำนี้คนหักอยู่ใจ เงาใจเต็มที่หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ คอยเหนือคู่เจ้าอยู่หนใด บุญบ่ลายไม้ไว้ก็บ่ดังจากใต้จดเหนือลงเลียเหลือใจ หาแฟนบ่ได้มันเปลี่ยวใจร้อนแลม เหมือนบุญบันดาลใดพบผ่านสาวเท่าอายุเจ้า60ไปไฟยังแหงอายุเจ้า50กว่าไฟยังแหง งามทำเขาสาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แรงแทงใจ สาวสำนี50 ปีน้องยังจบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภากว่ายิ่งได้ บุญพลาอายถือใจคักมักสาวเท่า ยามน้องถ่ายตัวอายไม่เอาคงสุขแสนแม้
แม่นไผนี่แม่นไผนี่ แม่นไผผู้นี่
เอาไปเอารถแม่เฒ่าฝรั่งได้เนี่ยไปเอา ลูกหลามา เดี๋ยวเบรกไว้สักก้อนก็ได้ดอก เอาเฮ้จากบาทเนี่ย <laughs> นี่แม่เฒ่าฝรั่ง
เราบอกว่าเฮ้แม่เฒ่าฝรั่งจักบาทแน่ปะ
เอาจะเครื่องหนึ่งจ้า เอาแหละที่แรกเครื่องหนึ่งเอา